อยู่ตรงเส้นชัยเลยเนี่ย
<laughs> เลยเส้นชัยหน่อย
เนี่ยบอกเขาเด็กเรือที่ลำเหลืองกำลังเข้าถ่ายอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย อยู่ในข้างไอ้
ตอนนี้ทุกจุดต้องอยู่ในจังหวัด
ตุ้มตุ้มแช่น่ะอยู่ข้างล่าง
ส่วนที่ทางสนามของเราครับ พอก็อยู่ตรงจุดเขาตอคอ
นี่ เสียมาเท่าไหร่ 20เนี่ย 60
สามจุดต้องอยู่เรียงรายถึงสถานต้นตรงกลางจุด
สามเหลี่ยมมันอ่ะ
เข้าใน
ข้างในนี่เลย
อ๋อเข้าไปนะ
ครับ
สรุปแล้วโต๊ะเขาเอาของวางกันหมด
ใช่แล้วไม่ได้นั่งเราเคยเข้าไปแล้วยืนเหมือนกัน
แต่พูดถึงนั่งเต็นท์
ถ้างั้นเราต้องลงมาอย่างนี้อยู่ดีแหละ
เต็นท์กันนั่งตรงนี้อย่างนี้ดีกว่า
นั่งดีกว่า
เอาเรือออก
เข้า20 บาทละมานี้ดีกว่า
ไม่ในนั้นน่ะเขาเล่นกัน
เขาเล่นกันใช่เขาเล่นกันหมด เราไปเครียดกับเขาอีก
โตเลย
ไปเขาเล่นอย่างเดียวตรงนั้นน่ะ เขาไม่ได้เชียร์สนุกสนุกอย่างเราหรอก
เพราะว่าเคยเมื่อก่อนลงเรือ
เหรอเขาเล่นอย่างนั้นเลยอ่ะ
พี่แดงครับลงเรือช่วย นำสว่าออกนะครับช่วยกับทีมปอทครับ ทีมเรือท้องแดงครับต้องออกช่วยครับ
เรือจบหอแถวจะไปซื้อ
ขอถุงเปล่าสักถุงเนี่ยผมจะใส่แบต เอาแบตสีดำที่มีสายมาให้ผม ผมก็แบตโอ้ใหญ่ไปเนี่ย
ออกแล้ว
ผมจะห้อยตรงนี้มันใหญ่เกินเอาเล็กเอาเล็ก เอาเล็กอันนี้
ขอบคุณครับ
เละยังนี่เละไหม รั่วไหมรั่วไหม ผมจะเอาอันเล็ก
เอา พูดแล้วขอโทษ
เอาแบตสีดำผมมา
ขอบคุณทีมงานผู้ใหญ่อย่างกรนิดนึง
แบตตัวนี้มันจะหมดเนี่ย
ขอบคุณผู้ใหญ่ศักดิ์ครับที่ เอาเรือไปล่มที่วัดออกไปโอนได้นะครับเรือยังเป็นตามหายของคุณให้ก่อนใจ
ไม่ได้เข้ามาเลยพี่ไก่
สีดำ
สายน้ำระหว่างผมทองคนสวยกับเพชรครับ
ผมจะเอาแบตใส่
พระแก้วสาวน้อยชุดบนไอ้ชนะลูกเดียวผมทองคนสวยก็เพชรชนะไปแล้วเดียวเดี๋ยวนี้ผมทองชนะทอง เล่นต่อสองผมก็เรียกว่าชนะไม่ได้เลิกกับเอา ออก
จะไปแป๊บ ตัวเดี๋ยวแป๊บนึง เสียบแบตแล้วไม่เสียบไม่แล้ว แป๊บนึง
พอจะได้สาวน้อยที่มันนั่งน้ำกันหงทองคนสวยเมืองเพชรได้บนได้เบียดจากไอ้นี่ที่สักจากไอ้นี่ที่สักเอาไว้ไล่บนได้เบียดนะไล่บนได้เบียดนะที่ว่าพอจะได้จะยนความเปลี่ยนเปลี่ยนสีอยู่ที่ว่าหงทองจะมีค่าหัวคนหรือว่าพอจะได้จะทันใจไหลดูตอนต่อไป ทีละตอนเหมือนละครในทีวีครับท่านผู้ชมแบบนี้บางคนลองน้ำแดงลองน้ำแดงพอจะได้ สาวน้อยชุติมนต์เป็นว่าทนพิษบาดแผลไหวไม่ไหวจะทนพิษบาดแผลไม่ไหวไหวไม่ไหวจะตายโรงพยาบาลหรือเปล่าไม่รู้ไม่กล้าดูกันตอนยอมดูกันตอนต่อไปล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงพรพระแก้วสาวน้อยชุติมนต์ไอ้จุดมันอันตราย
โอเคชาร์จแบตแล้ว ไว้ตรงไหนวะ
ไม่อันนี้ของวัด
พอระวังไล่ก่อนของมาจะทำน้ำสามได้ไม่ได้ดูด้วยสายตาหงทองคนสวยไม่เคยใหญ่ไม่ไปเที่ยวเที่ยวนี้จะทำได้ไหมจะเอาได้ไหมจะต้องเอากี่กิโลได้หรือ
ไว้ไหนวะเนี่ย
ไม่ได้วางไว้
ไม่ได้ โค้งเอาโค้งไปโค้งนี้ตั้งแต่ซ้ายตั้งแต่ขวาตั้งแต่ ทำหมุนซ้ายก็ยังไม่อยู่แน่นอนต้องแทงขวาอย่างเดียวแทงขวาอย่างเดียวเอาลง
พอพระแก้วก็ เอแอนมาเนาะ
ไม่แน่ใจว่าจะหงทองหงทองล่องหลังมันฉีกนี้มาก่อนฉีกนี้มาก่อนพอพระแก้วพอพระแก้วไล่เบียดมาไล่เบียดมาอยู่ที่ว่า 100 กว่าเมตร
อยู่หงทองไม่ได้หงทองวิ่งแบบรู้เปล่าไหวเปล่า
ถ้าเป็นเหลี่ยม
ใครจะเป็นใคร เอาแล้วไม่ใช่อย่างนี้คนนี้มา
ไป กลางค่ะ
รักษากัน
บ่าย
พอพระแก้วรู้ไม่ไปไหนไม่ได้ไม่ขอหงทองหงทองหงทองไป
หงทองไม่ได้
ทำได้ดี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 รู้ เข้าเส้นชัย ผลการตัดสินจากคณะกรรมการได้ตัดสินให้หงทองคนสวยเมืองเพชรร่องน้ำน้ำเงิน หงทองคนสวยเมืองเพชรร่องน้ำน้ำเงินเป็นเรือชนะครับ
คนสวย คนสวยเมืองเพชรชนะเลย
ต่อไปจะเป็นการพายเรือยาวกลางประเภทต่อสอง ร่องน้ำแดงขุนกิ๊กเจเอ็มลิสซิ่ง สปอร์ตนาวาอยู่ร่องน้ำแดงร่องน้ำน้ำเงินแล้วพ่อขอหลวงพ่อจากร่องน้ำน้ำเงินเที่ยวแรกปรากฏว่า
ยังรออีกรอบนึง
ขอหลวงพ่อจักรครับเป็นฝ่ายนำชัยชนะไปแล้วหนึ่งเที่ยวเอาละครับแต่เที่ยวนี้
ก็ขึ้นไปเยอะเนี่ย ขึ้นไปเยอะแล้ว เปียกไม่เป็นไรหรอกเปียกทิ้งได้
ขุน เจเอ็มลิสซิ่งพลิกมาชนะรับ 5,000 จากทิศน้ำเอาละครับ
เดี๋ยว เราลองดู เดี๋ยวไปผสมเปียก
จะรับ 5,000หรือว่า
พลาสติกไม่ต้องไม่ทิ้งเปียกทิ้งได้
จะโดนสองข้างโอ้ ถ้าจะได้ 5,000 จากทิศน้ำแต่ไม่เกี่ยวกับทิศน้อย
เรื่องน้อยหนาไม่ต้องทิ้งนะมันลื่น ของคนเหยียบลื่น
เพราะไอ้ทิศน้อยมันรักอยู่เป็นทีครับ
อ่ะหมดแล้วเหรอ
ทิศน้อยทิศน้อยที่เพ่งมาเลยรักดีรักดี รักแท้ รักแท้แท้แท้โอ้โหเอา